สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะมาถึงช่วงนี้กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้น้องที่ได้รับเลือกนะคะก็คือน้องหยกนั่นเองนะคะส่งมาในเพจนะคะตามกติกาเรียบร้อยนะวันนี้ชื่อสูตรว่าโรตีเยลลี่นะคะเยลลี่เยลลี่ประมาณนั้นเนาะแล้วน้องก็ฝาก channel ไว้ด้วยนะพี่พาไม่แน่ชัดว่า channel น้องอ่านถูกหรือเปล่าเนาะตามนี้เลยก็น้องให้ส่วนผสมมาเรียบร้อยบอกวิธีเรียบร้อยแล้วน้องก็แบบว่าพี่พาขอเพิ่มด้วยนะคะคิริอิด้วยค่ะน้ำเกลือล้างแผลด้วยอะไร blah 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 นะสูตรอาจจะสับสนหน่อยพี่พาก็สับสนจริงอย่างที่น้องบอกนะไม่รู้ว่าจะทำแล้วเป็นหรือเปล่าก็เรามาลุยกันเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะวันนี้เราใช้กาวน้ำใสค่ะแล้วก็น้ำเปล่าในอุณหภูมิห้องนะคะแล้วก็ baby oil ค่ะวันนี้พี่พาใช้ baby oil แบบเอามาเปลี่ยนขวดให้มันเก๋ๆนะคะ <laughs> baby oil ค่ะแล้วก็แชมพูค่ะแชมพูสระผมแบบไหนก็ได้วันนี้ใช้ Head and Shoulder นะคะแล้วก็ครีมนวดผมค่ะ Rejoice ค่ะครีมนวดผม Glycerin Borax อยู่ไหน Glycerin Borax เดี๋ยววันนี้พี่พาผสมหมดเลยแล้วกันเนาะเอาแบบว่ารอบเดียวค่ะรอบหน้าไม่ผสมละขวดหนึ่งจะได้ไว้ใช้นานๆเนาะแล้วก็ที่น้องเพิ่มเติมนะคะก็จะมีคิเลอิค่ะ คิเลอิเจ้าเก่านะคะแล้วก็น้ำเกลือล้างแผลด้วยค่ะ น้ำเกลือล้างแผลเนี่ยพี่พาใช้เป็นน้ำเกลือล้างจมูกนะคะของน้องเกดเนาะเราก็ไปขอตามโรงพยาบาลได้เลยใครล้างอยู่แล้วก็จะมีน้ำเกลือตัวนี้อยู่นะมาเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะเราก็เขย่าแบบนี้เนาะแล้วก็ผสมกาวน้ำใสนะคะประมาณ5ช้อนโต๊ะนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ1 2 3 4ต่อด้วยครีมนวดผมนะคะ2ช้อนค่ะ1โอ้แมะเลย2แล้วก็ตามด้วยแชมพู1ช้อนค่ะ แชมพู Head and Shoulder เนาะ1ช้อนค่ะ สีฟ้าเลย1ช้อนค่ะ ตามด้วย อะไรต่อ <laughs> ต่อด้วยน้ำเกลือนะคะล้างแผลทั้งหมด3ช้อนค่ะ1 2 3ค่ะอย่างสุดท้ายแล้วนะคะคิริอิ3ปั๊มค่ะ จะหมดแล้วอะนะประมาณนี้แล้วกันนะเศษๆแล้วก็ทำการคนให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ คือ Baby Oil ค่ะ ใส่ทั้งหมด2ช้อนเลยนะ แล้วคนให้เข้ากัน เดี๋ยวนะ 2ช้อนเลยเหรอ เยอะไปไหม หรือว่ายังไง 2ช้อน นี่ยังไม่ได้เลยนะ 2ช้อนก็เปลืองมากๆเลยนะ แม่เจ๊ก็กลัวเปลืองจริงๆ แล้วเขาให้ใส่น้ำอีกนะ ใส่ช้อนเดียวได้ไหมอะ 2ช้อนเลยเหรอ โอ้ 2ช้อนจนวันนี้แหละ <laughs> ก็ใส่สีซะหน่อยเนาะ ทำสีอื่นมาเยอะแล้วลองทำสีม่วงดูบ้าง ก็สักหยดหนึ่ง เป็นยังไง จะเป็นเยลลี่ให้ไหม <laughs> ก็สวยนะ สีเหมือนสีเผือกๆเลยอะ เลิศค่ะ เราก็จะเริ่มใส่กลีเซอรีนเลยนะ เราก็จะเริ่มใส่กลีเซอรีนนะ ก็ใส่ไปประมาณ1ช้อนถึง2ช้อนก่อนนะคะ พี่พาใส่แค่ช้อนเดียวก่อนค่ะ 2ช้อนเลยแล้วกัน นี่เป็นไง ใจกล้าปะล่ะ เหมือนจะไม่เป็นเลย เจ๊กลัวจัง มา เราจะเริ่มคนเลย เราจะคนให้เห็นจะๆแบบนี้เลยนะ ว้าว อุ๊ย สวยอ่ะ มันเป็นแบบเผือกๆอะเนาะ อ๋อ นุ่มมากเลย อ๋อ มันดูเป็นแบบฟองๆอ่ะ อุ๊ย เป็นเลยอ่ะ นิดเดียวแป๊บเดียวก็เป็นแล้วอ่ะ กลัวแต่จะไม่เป็นเห็นไหม เราก็ต้องทำการนวดนะคะ นวดนิดหน่อยเนาะ ตอนนี้มันรู้สึกถึงความนุ่ม นุ่มฟิน นี่เอาไม้พายจิ้มฟินเลยนะ ก็ลองนวดอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะใช้มือเลยเนาะ พี่พาลองนวดในนี้ก่อนนะ โอเคก็นวดไปไม่นานนะ เราเอาออกมาเลย รู้สึกได้ถึงความเป็นเยลลี่ <laughs> เยลลี่ แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึกได้ถึงความเป็นโรตีสักเท่าไหร่นะ ลองจิ้มดูนะ แปลกมากเลยเนื้อไม่แน่นนะ แต่จิ้มฟิน แต่สีมันออกจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะมันเป็นสีเผือกๆนะ เราลองใส่สีลงไปอีกไหม ฮะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> มีใครจะกล้าใส่สีแบบนี้ไหม มันก็จะเลอะไง ถูกปะ อุ๊ย กลัวไหม ถามว่ากลัวไหม ตอบเลยว่ามาก <laughs> ถามว่ากลัวไหม ไอ้ยะ ไอ้ยะ <laughs> สนุกค่ะ เราจะใส่ไข่นะคะ วันนี้เราจะมาทำโรตีนะคะ แบแบค่ะ ตอกไข่ใส่แล้วเห็นไหมคะ ไข่สีม่วงๆค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็นี่ซ้ายขวา อ๋อ นี่ไงความเป็นโรตีมาค่ะ มาค่ะ เพลงดังขึ้นค่ะ <laughs> ดังค่ะ โอ้โห เลิศค่ะ ดูนะ จับขึ้นมา ว้าว บอกแล้วว่าเนื้อมันไม่ค่อยแบบว่า ไอ้นี่เท่าไหร่ แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร มันนุ่มมากกว่า มันไม่แข็งแข็งแล้วมันก็ไม่แน่นเนื้อไม่แน่น ตามนั้น เนี่ย แต่ว่ามันบุ๋ยๆดีอ่ะ มันมีความเป็นเหมือนแบบเยลลี่เยลลี่อย่างที่น้องบอกนะอย่างนี้ ดูดี แต่มันมีความเป็นโรตีอ่ะ ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นปะ ค่ะ เราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ แป้งค่ะ นี่ มีเสียงด้วยอ่ะ เอามีเสียงด้วย สรุปแล้วนะผ่านนะ แต่ว่าให้คะแนนเท่าไหร่ดีสำหรับสูตรนี้จริงๆอ่ะ ส่วนตัวชอบเนื้อแน่นๆมากกว่า ไม่ค่อยชอบเนื้ออย่างนี้ แต่เนื้อเนี้ยนุ่ม แล้วก็เหมือนตับอ่ะ เจ๊บอ คือแบบว่า มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม เหมือนตับอ่ะ ความรู้สึกมันเหมือนตับอ่ะ งั้นให้7คะแนนแล้วกันเนาะ7คะแนนแล้วกันนะสำหรับกำลังใจนะคะ ขวัญและกำลังใจค่ะ ก็เลิศอยู่นะ แต่มันแบบว่าบุยๆไปนิดนึงนะคะ ก็ไม่ติดมือนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าใส่ baby oil ขนาดนั้นจะติดมือก็บ้าแล้วเจ๊พา ถูกปะโอเคก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะ ก็อย่าลืมแชร์สูตรกันเข้ามาได้ แต่ขอให้เป็นที่เพจ Papapha นะ Papapha ไทยแลนด์นะคะ เพราะว่าที่ไลน์อ่ะจะรับออเดอร์อย่างเดียว ตอนนี้ก็จะไม่ไหวแล้วนะคะ คุณแม่ก็มาช่วยรับออเดอร์ด้วยเนาะ ก็ถ้าจะได้คุยกับพี่พาโดยตรงก็น่าจะเป็นที่เพจนะคะ โอเค ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ